พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
ข้อ 3 มีโจทย์ว่า a กำลังสองลบ b กำลังสอง จากหน้าเมื่อกี้เนี้ย a กำลังสองลบ b กำลังสอง หาไว้แล้วนี่ ถูกปะ หาไว้แล้ว a กำลังสองเป็นอะไร ย้อนกลับไปดู 90 ลบ 54 b กำลังสองคืออะไร ลบ3ลบ8ลบ3ลบ8 8 5เอ๊ะ เขียนผิดอีก ไม่เอาได้ไหม มาจีบซะ <laughs> ลบ3ลบ8 8 5ไม่ผิดนะ ลบ3ลบ8 8 5 9ลบลบ3ไม่เอาไม่เขียนแบบนี้เลยได้ป่ะไม่เขียนแบบนี้เอา9ลบลบ3 9ลบลบ3ต่อไป0ลบลบ8เห็นไหมคะ5ลบ5ลบ8ลบ5ลบ8 4ลบ5เท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสองก็จะได้เป็นลบลบเป็นบวก9บวก3ก็เป็น12ลบลบเป็นบวกอันนี้ก็เป็นเท่าไหร่นะคะ8ลบ5ลบ8เป็นลบ13อันนี้เป็นลบ1โอเค
เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเด็กๆ